อาจารย์ชัชชาติเป็น product ที่ดีมากนะนักโฆษณารุ่นใหญ่เขาก็จะชอบพูดว่าเนี่ย product ดีมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ไหมโลกวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่ามันหมดยุคของการปั้นแบรนด์ให้กับ product ที่มันไม่มีคุณภาพแล้วอะในทางปฏิบัติอะโดยเฉพาะในงานสื่อสารการเมืองเนี่ยมัน trust over content นะถ้าคนไม่ไว้ใจเราต่อให้เราพูดดีแค่ไหนคนก็ไม่เชื่อในทาง communication science เนี่ยจะมี 2 ทฤษฎีที่มันขัดแย้งกันอยู่ ทฤษฎีหนึ่งเนี่ยยิ่งมีข้อมูลเยอะคนยิ่งเชื่อใจ อีกทฤษฎีหนึ่งยิ่งเห็นน้อยต่างหากคนยิ่งเชื่อใจพอมันมี 2 ทฤษฎี cross กัน เราต้องหาจุดสมดุลต้องไม่ให้มีข้อมูลเยอะเกินไปจนกระทั่งทำให้ความน่าเชื่อถือมันน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าน้อยเกินไปเลยก็ไม่ดี ภายใต้ framework เนี้ยเราจึงกำหนด guideline ตัวการสื่อสารที่เป็น official ของอาจารย์ชัชชาติเนี่ย4ด้าน 1. เขาจะพูดในสิ่งที่สำคัญ 2. เขาจะพูดในเวลาที่สำคัญ 3. เมื่อเขาเลือกที่จะพูดสิ่งใดแล้ว เขาจะพูดให้ดี พูดให้สร้างสรรค์และพูดให้เกินความคาดหวัง และ 4. เขาจะไม่พูด routine คือไม่พูดซ้ำไม่พูดซ้ำไปซ้ำมา ภาพรวมของงาน political campaign มันแตกต่างจากงานโฆษณาอย่างชัดเจน การทำ political marketing เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ product มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ภายใต้ภาพบริบทแบบนี้หัวใจของการเลือกตั้งที่เป็น winner takes all ผู้ชนะได้หมดไอเนี่ยในแง่ของความ intense ในการแข่งขันเนี่ยก็แตกต่างจากการขายสินค้าทั่วไปที่บอกว่าเออฉันอาจจะไม่ใช่ผู้นำตลาดนะแต่ฉันหา margin เล็กๆ ในตลาด แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกตั้งเนี่ยคุณต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้น ไม่งั้นเนี่ยที่ผ่านมาที่คุณทำไปก็จะไม่ได้เลย ถามว่าผลการเลือกตั้งเป็นแบบนี้ I.O. มีประสิทธิภาพอยู่ไหม ผมเชื่อว่าในแง่ของการจ่ายเงินเพื่อทำระบบ I.O. ขึ้นมาเนี่ย ถ้ามองให้คุ้มค่า ผมว่าต้องตั้งคำถามกับเรื่องนี้แล้วว่ามีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่า ยิ่งถ้าสมมติว่า product ของเราดีแล้วเราโปร่งใสตั้งแต่ต้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่มีความจำเป็นเลย
คุณผู้ชมครับครบรอบ 1 เดือนชัยชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครของอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับสร้างบรรยากาศใหม่ๆให้กับกรุงเทพมหานครนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นแฟนติดตามไลฟ์ของอาจารย์ชัชชาตินะครับซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงการหาเสียงเนี่ยจะจำหลายๆภาพอย่างเช่นสโลแกนคำว่าทำงานทำงานทำงานอย่างเช่นการมีคลิป TikTok นะครับเจาะทุกกลุ่มตลาดในกรุงเทพมหานครจนชัยชนะในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยถล่มทลายแลนสไลด์ วันนี้เราจะได้คุยกับหนึ่งในคนที่ทำงานด้านการสื่อสารความจริงเนี่ยเป็นหนึ่งในแกนสำคัญนะครับในการช่วย create เรื่องของการสื่อสารการหาเสียงของอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์แต่ว่าเราจะคุยกันในเรื่องของศาสตร์การสื่อสารในโลกยุคดิจิทัลนะครับและการสื่อสารทางการเมืองการสื่อสารกับคนหมู่มากวันนี้ผมจะคุยกับคุณปราบ เลาหะโรจนพันธ์นะครับเป็น Communication Strategist นะครับแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือนักยุทธศาสตร์ด้านการสื่อสารปราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ็มครับ
สวัสดีครับผมขอทักทายถามไถ่เรื่องส่วนตัวสบายๆก่อนความจริงผมได้สัมภาษณ์ปราบมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นปราบยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่ธรรมศาสตร์ถูกไหมครับทำกิจกรรมอยู่ตอนนั้นไปสัมภาษณ์ในฐานะนักกิจกรรมเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนั้นเรียนคณะอะไรทำกิจกรรมอะไรครับ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ตอนนั้นนะครับย้อนไป 10 ปีก่อนเนี่ยเรียนอยู่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนั้นก็เป็นนักกิจกรรมฮะทำกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยนะครับแต่พอหลังจากเรียนจบมาเนี่ยก็ได้มาทำงาน งานสาย political campaign นะฮะเบื้องหลังเกี่ยวกับแคมเปญเลือกตั้งแคมเปญ การเมืองต่างๆนะครับในการเมืองไทยในช่วง 9 ปีที่ผ่านมา
ก่อนที่จะไปเจาะเรื่องของศาสตร์ของการสื่อสารให้ปราบเล่าให้ฟังนิดนึงว่าปราบช่วยงานอาจารย์ชัชชาติด้านไหนบ้างครับแล้วไปทำอะไรบ้างในรายละเอียดนะครับ
ก็เอาในช่วงแคมเปญเลือกตั้งผู้ว่าก่อนนะครับ โดยฟังก์ชันงานของปราบเนี่ยก็คือจะเป็นงาน Communication Director คือดูเรื่องภาพใหญ่ของกลยุทธ์งานสื่อสารต่างๆ ของแคมเปญอาจารย์ชัชชาตินะครับแล้วก็ทำเรื่องเกี่ยวกับวาง framework ในการนำเสนอนโยบายที่เราเห็นกันก็คือเว็บไซต์ชัชชาติ .com ทำ framework เกี่ยวกับงานระบบอาสาสมัครนะครับเพื่อนชัชชาติ แล้วก็ดูในเรื่องกลยุทธ์การสื่อสารต่างๆ ในช่วงแคมเปญแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยส่วนตัวผมรู้จักอาจารย์ชัชชาติครั้งแรกก็คือช่วงปี 2556 ในตอนนั้นเนี่ยมันมีโครงการรถไฟความเร็วสูง เราก็เป็นคนรุ่นใหม่กลุ่มหนึ่งที่ทำ proposal ไปว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนไทยไม่ได้สนใจว่ารถไฟจะไปที่ไหนจะใช้งบประมาณเท่าไหร่มากไปกว่า ว่าคนที่จะใช้เงินเนี้ยคือใคร การที่เราได้พบอาจารย์ชัชชาติครั้งแรกคือผู้ใหญ่ก็แนะนำให้เราไปเจอ แล้วก็ให้ลองคุยกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Facebook แล้วก็ให้เราชวนอาจารย์ชัชชาติทำ Facebook ชัชชาติสิทธิพันธ์ขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ Facebook อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ในตอนปี 2556 ก็เลยได้ทำงานสื่อสารนะครับเบื้องหลังนะครับร่วมกับอาจารย์ชัชชาติมาตั้งแต่ 9 ปีที่แล้ว ยาวนานมากๆ
ขวบปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ทำแคมเปญอย่างหนักหน่วงถามกว้างๆก่อนวันนี้อย่างที่บอกว่าหลักๆเราจะคุยเรื่องของศาสตร์ของการสื่อสารเขาว่ากันว่าการตลาดกับสินค้าเนี่ยมันเป็น2อย่างที่ต้องควบคู่กันไปคนนอกบางคนอาจจะมองเข้ามาว่าโอ้โหเพราะว่าอาจารย์ชัชชาติเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีมากอะทำการตลาดยังไงก็ขึ้นปราบคิดยังไงครับกับคำพูดตรงนี้
อาจารย์ชาติเป็น product ที่ดีมากนะคือนักโฆษณารุ่นใหญ่เขาก็จะชอบพูดว่าเนี่ย product ดีมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ไหมนโยบายอาจารย์ชาติชัดเจนคือเรื่องของการสร้าง trust นะครับความไว้ใจเป็นชุดคุณค่าที่สำคัญที่สุดของอาจารย์ชาติ เพราะว่าในทางปฏิบัติโดยเฉพาะในงานสื่อสารการเมืองเนี่ยมัน trust over content นะถ้าคนไม่ไว้ใจเราต่อให้เราพูดดีแค่ไหนพูดถูกต้องแค่ไหนคนก็ไม่เชื่อภายใต้นโยบายนี้ภายใต้ direction เนี้ยที่เป็นตัวตนของอาจารย์มากๆว่าเราต้องทำในสิ่งที่คนต้องไว้ใจเรา เราก็ต้องคิดละว่า framework ไหนจะเหมาะสมที่สุดในการทำแคมเปญสื่อสารของอาจารย์ชาติ ที่เป็นตัวของอาจารย์ชาติเองนะครับเราก็อ้างอิงนะงาน research ของ Communication Science เนี่ยในหลายส่วน ส่วนหนึ่งที่เราจะใช้นะฮะในทาง Communication Science เนี่ยจะมีทฤษฎี 2 ทฤษฎีที่มันขัดแย้งกันอยู่นะครับทฤษฎีหนึ่งเนี่ยเราเรียกมันว่า media richness theory ไอเดียก็คือว่ายิ่งมีข้อมูลเยอะคนยิ่งเชื่อใจ ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่เอมเจอคอมเมนต์ใน YouTube แล้วคอมเมนต์เนี้ยเป็น หน้าโปรไฟล์เป็นการ์ตูนกับเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะกับคอมเมนต์คอนเทนต์เดียวกันนะ แต่ว่าเป็นหน้าคนจริง เป็นชื่อนามสกุลจริง พี่ให้น้ำหนักความเชื่อใจหรือความไว้ใจในเนื้อหาเนี้ยอันไหนมากกว่ากัน
ก็ต้องให้น้ำหนักอันที่สองกว่า
ก็จะเป็นคนที่2ถูกไหมฮะคือคนที่เราเห็นตัวตนจริงๆอ่ะแล้วเราอ๋อไอเนี้ยเนี่ยแหละคือยิ่งมีข้อมูลเยอะคนยิ่งเชื่อใจ อีกทฤษฎีหนึ่งมันชื่อว่า hyper personal theory เขาบอกว่ายิ่งเห็นน้อยต่างหากคนยิ่งเชื่อใจ ผมยกตัวอย่างทำไมเราถึงมีความเชื่อมั่นคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนน่ะเพียงแค่เราเห็นว่าเขาเขียนบทความในออนไลน์ดีมากๆอีกอันนึง แล้วเราแบบคิดไปเลยว่าเออคนคนนี้ต้องเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากแน่ๆหรือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนรักบางครั้งยิ่งห่างกัน ก็อาจจะยิ่งมีความรักกันมากขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าเราแบบเรามีระยะห่าง เรามีชุดข้อมูลของเขาน้อย จนมันเกิดการแบบภาวะที่เรียกว่าแบบเป็น selective information น่ะพอเราเห็นข้อมูลน้อย เราจะยิ่งคิดกับซ้ำอ่ะกับข้อมูลที่เราเห็นน้อยอ่ะมากๆ อันเนี้ยคนทำแบรนด์คนทำ marketing จะรู้ดี นั่นหมายความว่ายิ่งเห็นน้อย ยิ่งมีความเชื่อใจมากนะครับ พอมันมี 2 ทฤษฎีcross กันใช่ไหมฮะเราต้องหาจุดสมดุลว่าต้องไม่ให้มีข้อมูลหรือการสื่อสารที่มันแบบเฝือเกินไปเยอะเกินไปจนกระทั่งทำให้ความน่าเชื่อถือมันน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าน้อยเกินไปเลยอ่ะก็ไม่ดี มันก็จะทำให้คนเนี่ยก็รู้สึกว่าเราหายไปเลย กลับมาอีกทีเนี่ยก็จะต้องมีภาวะแบบระแวงแน่ๆว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีกลับมาโพสต์ล่ะหรือเฮ้ยทำไมอยู่ดีกลับมา active อีกแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งความสม่ำเสมอ และความไม่มากไม่น้อยเกินไปด้วย ภายใต้framework เนี้ยนะครับเราจึงกำหนด guideline ร่วมกันระหว่างคนทำตัวการสื่อสารที่เป็น Official ของอาจารย์ชัชชาติเนี่ยอยู่ 4 ด้านนะครับ คือเราเนี่ยคิดว่าคนที่เราไว้ใจอ่ะเวลาเขาพูดหรือเวลาเขาสื่อสารนะเขาจะทำอย่างไรบ้าง 1. เขาจะพูดในสิ่งที่สำคัญ 2. เขาจะพูดในเวลาที่สำคัญ 3. เมื่อเขาเลือกที่จะพูดสิ่งใดแล้ว เขาจะพูดให้ดี พูดให้สร้างสรรค์และพูดให้เกินความคาดหวัง และ 4. เขาจะไม่พูด routine คือไม่พูดซ้ำอ่ะไม่พูดซ้ำไปซ้ำมา ไม่พูดเรื่อยเปื่อย ตัวนี้แหละคือตัวที่เราใช้ในการกำกับนะครับงานสื่อสารส่วนตัวของอาจารย์ชัชชาติในช่วงเวลา ที่ผ่านมานะครับผมยกตัวอย่างนะครับในเรื่องที่สำคัญเนี่ยคืออะไร ตัวที่เราใช้เลือกนะครับว่าเราจะลงหรือไม่ลงเนี่ยมันสำคัญกับคนอ่านหรือเปล่า ไม่ใช่สำคัญกับเรา ผมยกตัวอย่างนะการที่เราโพสต์ภาพสม่ำเสมอว่าอาจารย์ชัชชาติไปลงพื้นที่ที่ไหนบ้างเงี้ยแล้วบอกว่าเนี่ยวันนี้ไปลงพื้นที่ที่นี่แล้วนะมันสำคัญกับเราหรือสำคัญกับคนอ่านแน่นอนมันสำคัญกับเราถูกไหมว่าเออเนี่ยเราบอกให้คนเห็นเรา PR ให้คนรู้ว่าเออเนี่ยเราไปทำที่ไหนมาบ้าง แต่มันมีคุณค่าแค่นั้นกับคนอ่านอะแล้วถ้าเกิดว่าคนเห็นสิ่งนี้สม่ำเสมอ เราจะรู้สึกยังไง เรารู้สึกว่ามันกลายเป็นโปรโตคอลมันกลายเป็นสิ่งที่เออก็เพราะว่าคุณเป็นเพจกึ่งกึ่ง corporate อะคุณก็โพสต์แบบนี้สม่ำเสมอ พอถึงจุดหนึ่งที่คุณจะพูดในเรื่องที่สำคัญอะเขาก็จะนึกภาพว่าอ๋อมันก็เป็นหนึ่งในโปรโตคอลอันนึงเท่านั้นเอง อันเนี้ยคือการคือสิ่งที่เราแบบพยายามจะระมัดระวังมากก็คือว่าเราจะต้องโพสต์หรือนำเสนอในสิ่งที่มันเป็น สิ่งสำคัญกับประชาชนกับคนอ่านไม่ใช่เราเราเวลาโพสต์เนี่ยต้องถูกที่ถูกเวลาด้วย ในเรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องที่มัน เป็นจังหวะสำคัญมากๆอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องพูดถึงมันทันทีเลยนะครับเพราะอะไรเพราะมัน relevant กับคนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคน คนกำลังหาข้อมูลสิ่งนี้ คนกำลังต้องการคำตอบกับสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้ต้องรีบทำให้เร็วที่สุดนะครับแล้วพอเราเลือกที่จะพูดละในเวลาที่สำคัญละเราพูดให้มันดีที่สุดได้อย่างไรนะครับเราพูดให้มันสร้างสรรค์ได้อย่างไร เราจะสังเกตว่าในการนำเสนอนโยบายของแคมเปญอาจารย์ชัชชาตินะมันก็จะมีการใช้ไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆ เช่น มีแรปด้วยนะครับทำเป็นการ์ตูนท้ายสุดแล้วเนี่ยคือไม่ routine นะครับผมยกตัวอย่างนี้นะในแง่ของงานสื่อสารการเมืองเนี่ยหนึ่งในตัวอย่างรูปแบบเนื้อหาที่เราจะเจอกันบ่อยมากเนี่ยคือการ quote ภาพ ถามว่าในแง่ของการทำคอนเทนต์น่ะในพื้นที่ของสื่อในอะไรอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์ไหมมันตอบโจทย์ใช่ไหมมันคือการหา key message ให้ประชาชนเห็นว่าในงานปราศรัยหรือว่าในการแถลงข่าวประเด็นอะไรคือหัวใจของเรื่องนี้ แต่กับตัวที่มันเป็นตัวของ candidate อะมีความ personal มากๆอะมันบ่งบอกตัวตนอะไรของเรา ถ้าเกิดว่าเราแบบบอกให้คนอื่นรู้ว่าฉันเคยพูดอะไรที่ไหนบ้างมาสม่ำเสมอ ในตรงเนี้ยพอเราเอ๊ะกับเรื่องเนี้ยลองไปดูในเพจต่างประเทศซิว่า case study ต่างๆเกี่ยวกับคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้มันเป็นอย่างไร ซึ่งสิ่งที่เราเจอก็คือว่าเรามักจะเจออันที่มันถูกแชร์เยอะมากๆถูกไหมฮะแต่มันมีอีกจำนวนมากเลยที่มันกลายเป็นแบบเป็นแค่ corporate อะเป็นแค่แบบว่าก็ทำแบบทำซ้ำๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์ลักษณะเนี้ยเราเลือกที่จะไม่ทำมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราจะเห็นชัดเลยว่าเนี่ยในแง่ของการสื่อสารการทำคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียofficial ของอาจารย์เนี่ยโพสต์ในการลงพื้นที่ว่าแบบจะไปลงพื้นที่ที่ไหนกับการ quote ตัวเองเนี่ยจะไม่มี แต่เราจะมีการสรุปเวลาอาจารย์ชาติไปดีเบตที่ต่างๆ เพื่อจะบอกว่าอันนี้คือเรื่องที่เราให้ความสำคัญกับมันจริงๆ แล้วเราคิดว่าประชาชนควรจะรู้ เรามีสินค้าหรือบริการหลายอย่างที่เราแบบเรารู้ว่าของมันดีมากอะแต่มันยังไปไม่ถึงอะหรือมันมี potential ที่มากกว่านี้ มันมี trap value บางอย่างที่มันควรจะไปได้ไกลกว่านี้ อันนี้คือเรื่องของ direction ละว่าทีมงานที่ทำหน้าที่กำกับหรือวางแผนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Product เนี่ยมันจะนำไปสู่จุดเป้าหมายปลายทางที่ต้องการได้จริง ๆ ได้อย่างไร ในปี 2021 เดือนมีนาคม ตอนนั้นโพลอาจารย์ชาติอยู่ที่ 22%หมายความว่าอะไร หมายความว่า 1 ปีเนี่ยมัน shift ขึ้นมาใช่ไหมฮะจาก 21%จาก 22%เป็น 51%ในผลการเลือกตั้งล่าสุด มันต้องมีปรากฏการณ์หรือการทำงานบางอย่างในช่วง 1 ปีที่ผ่านมานี่แหละที่ทีมงานหลายคนนะครับหลายชีวิตเนี่ยร่วมกันทำงานกับอาจารย์แล้วทำให้ เราเนี่ยไปถึงจุดที่เป็นคะแนน 1.3 กว่าๆล้านเสียงได้นะครับ
ถัดจากอาจารย์ชัชชาติที่บอกว่าเป็น excellent material พี่มีโจทย์อันหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันล่ะ เป็นผู้นำที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สมมติปราบย้อนไปทำงานสื่อสารทั้งประเทศ และจำเป็นจะต้องทำงานช่วยผู้นำที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมีอะไรที่แนะนำตรงไหนบ้าง
ผมคิดว่าต้องพัฒนา Product ก่อนเลย คือโลกวันนี้นะครับ ถ้าเราทำแค่ PR ทำ branding อย่างเดียวแต่ Product ไม่ดีเนี่ยผมเชื่อว่ามันหมดยุคของการปั้นแบรนด์ให้กับ Product ที่มันไม่มีคุณภาพแล้วอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้า Product คุณไม่ดีอะพอถึงจุดๆหนึ่งคนพูดกันปากต่อปาก หรือคนส่งต่อกันถึงปัญหาของ Product ของคุณอะ ท้ายสุดแล้วต่อให้คุณทำ PR ดีแค่ไหน มันไม่มีทางยั่งยืนถูกไหมฮะมันต้องได้รับการ endorse จากประชาชน มันต้องได้รับความ เห็นด้วยหรือคำแนะนำจากประชาชนต่อประชาชนด้วยกันเองว่าเนี่ยคือของดีเนี่ยคือ product ที่ดีผมคิดว่าในแง่นี้การทำงานสื่อสารใดๆก็ตามเนี่ยคนที่ทำงานด้านสื่อสารต้องให้ความสำคัญมากๆในการไปมีส่วนร่วมในการพัฒนา Product ด้วยนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นการนำเสนอนโยบายเนี่ยหน้าที่ของงานสื่อสารเนี่ยคือการไปร่วมกับทีมนโยบายตั้งแต่ต้นทางเลยว่าเราจะนำเสนอ ตัวนโยบายที่แบบ200 นโยบายอย่างเงี้ยอย่างไร แล้วเราก็คิดเป็นการทำแพลตฟอร์มขึ้นมา การทำแพลตฟอร์มOpen Policy Platform อย่างชัชชาติ .com เนี่ยมันคือ Product ชนิดนึงแต่เป็น Product ที่มันมีพลังในการสื่อสารถูกไหมครับซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเมืองหรือเป็นงาน political campaign ของกลุ่มใดก็ตามเนี่ยการให้ความสำคัญในการทำ Product ให้ดีทำข้อเสนอทำวิธีการทำชิ้นงานที่สำคัญที่ประชาชนมองว่าสำคัญให้ดีเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
มี keyword ไหนไหมครับที่ปราบรู้สึกว่าที่อาจารย์ชัชชาติมีแล้วมันช่วยมากๆทำให้คนเนี่ยติดตามมีคำหนึ่งที่พูดกันก็คือคำว่า trust ใช่ไหมไม่รู้ว่าเห็นว่าคำนี้เนี่ยเป็นคำที่สำคัญที่สุดหรือเปล่าหรือว่ามี keyword อื่นๆหรือเปล่าที่อาจารย์ชัชชาติมีแต่ว่านักการเมืองผู้นำคนอื่นไม่มีนะครับ
ผมเล่าอย่างนี้แล้วกันฮะคืออาจารย์ชาติเนี่ยจะเคยชอบพูดว่าทักษะหนึ่งของมนุษย์ที่จะไม่มีวันถูกแทนที่ด้วย AI เลย ไอเดียก็คือว่ามนุษย์เราอ่ะเป็นคนตั้งคำถามในขณะที่ AI เนี่ยอาจจะเป็นคนหาคำตอบนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าถ้าเราตั้งคำถามที่ดีอ่ะเราก็จะเป็นมนุษย์ที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้ด้วย AI ในช่วงเริ่มต้นของแคมเปญนะฮะอาจารย์ชาติมันจะถามทีมงานอยู่3คำถามอันที่1ก็คือว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องที่เราจะทำหรือไม่ถ้าเรามีคำถามมากกว่าคำตอบถ้าเรารู้ว่ามันมีคนที่เชี่ยวชาญกับเราถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันยังมีเรื่องที่เราต้องรู้อีกเยอะมากเลยเราก็จะต้องมองหาละว่าใครจะช่วยเหลือเราให้ได้คำถามที่1เนี้ยคือคำถามที่ทำให้เกิดกระบวนการสร้างนโยบายของแคมเปญชัชชาติคือเราเนี่ยไม่ได้แบบว่ามีทีม policy อยู่กลุ่มหนึ่งแล้วก็มาคิดนโยบายเองทั้งหมดไม่ใช่ทีม policy เนี่ยมีหน้าที่ในการประสานหาคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆมารวมกันเพื่อจะกลายเป็น200นโยบายที่ตอบโจทย์คำถามที่2นะครับเรายัง relevant อยู่ไหมสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเคยเชื่อว่าควรจะทำยังจำเป็นอยู่ไหมผมคิดว่าอันนี้คือการตั้งคำถามเยอะมากๆในงานสื่อสารของเราว่ามัน work จริงหรือเปล่านะฮะมันก็นำไปสู่การดีไซน์รูปแบบการสื่อสารต่างๆว่าสิ่งที่เราเคยเห็นว่ามันเป็น conventional way ของงานการทำงานสื่อสารการเมืองมากๆเนี่ยแล้วเราเห็นละโอเคมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์หรืออาจจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าเราก็จะเลือกที่จะไม่ทำคำถามสุดท้ายคือเรายังสนุกอยู่หรือเปล่านะครับผมคิดว่าคำถามนี้ทุกวันนี้อาจารย์ชาติก็ยังถามนะเจออาจารย์ชาติครั้งล่าสุดเมื่อช่วงแบบสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จากการที่ยังถามว่ายังสนุกอยู่ไหมใช่ไหมก็ผมว่าคำถามนี้หัวใจของมันคือว่าถ้าเรายังสนุกในสิ่งที่เราทำอ่ะต่อให้งานมันเหนื่อยเราก็ยังทุ่มเทกับมันสามคำถามนี้แหละเป็น guideline ได้เลยว่าเนี่ยว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราตอบสามคำถามนี้แล้วหรือยัง
ต่อไปอยากคุยเรื่องความแตกต่างบ้าง การสื่อสาร ทางการเมืองเนี่ยมันส่วนที่อาจจะคล้ายหรือต่างจากการสื่อสารทางด้านการตลาดที่เป็นสินค้าทั่วไปเนี่ยคือว่าการเมืองสุดท้ายมันต้องสื่อสารกับคนทั้งประเทศจริงๆ ต่อให้คนทั้งประเทศเนี่ยมันจะมีการแบ่ง segment แบ่งกลุ่ม คนร่ำรวยชนชั้นกลาง หรือว่าคนยากคนจนอย่างไรก็ตามเนี่ยการเมืองโอเคแหละผู้ว่ากรุงเทพอาจจะไม่เท่ากับสนามเลือกตั้งใหญ่ แต่ว่าอยากให้ปราบช่วยแชร์หน่อยครับว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ในการสื่อสารกับอาจจะชนชั้นกลาง คนยากคนจนมีอะไรที่ต้องมีวิธีการสื่อสารที่แตกต่างกัน
ผมอธิบายภาพรวมของงาน political campaign ก่อนนะ คือจริงๆ แล้วเนี่ยในแง่ของ fundamental เนี่ยมันแตกต่างจากงานโฆษณาแบบงาน marketing ทั่วไปอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยในประเทศประชาธิปไตยที่พัฒนาแล้วเนี่ยงาน political campaign นะครับ campaign agency กับ creative agency ที่ทำงานเชิงโฆษณาสินค้าและบริการเนี่ยแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ เพราะอะไร methodology ต่างกัน fundamental การทำงานต่างกัน ผมยกตัวอย่างนะฮะ การทำ political marketing เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ product มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ อันเนี้ยคือหัวใจหนึ่งแล้วว่าโอเค พอพูดถึงมนุษย์เนี่ยมันมี share value บางอย่าง คือต่อให้ของคุณดีแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้า share value ของคนที่เราต้องการเสียงจากเขาอะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ share value ของเราที่เรานำเสนอเนี่ย คนก็ไม่ได้เลือกเรานะประเด็นที่ 2 คือว่ามันทำงานกับความหวังของคนเป็นล้านอ่ะมันมีความละเอียดอ่อนในแง่ของการสื่อสารกับมนุษย์หลาย ๆ อย่างที่มันจึงมี approach ในการทำงานที่แตกต่างกันกับงานโฆษณาอย่างชัดเจนนะครับมันมีเวลาและทรัพยากรที่จำกัดกำกับโดยตามกฎหมายทั้งเรื่องงบประมาณในการหาเสียง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่มีหมุดที่ชัดเจนว่าเออคุณต้องทำแคมเปญแล้วสิ้นสุดในวันที่เท่าไหร่ มันจะมีงานวิจัยที่ค่อนข้างแยกจากกันเลยว่าเออ ดีไซน์ของคนในการตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง กับการดีไซน์ของคนในการที่จะตอบโจทย์ว่าฉันจะเลือกคนคนนี้มันมีความซับซ้อนในทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นความสำคัญระหว่างคนกับ candidate เนี่ย แตกต่างกันอย่างไรเนี่ยจำนวนมากนะครับภายใต้ภาพบริบทแบบนี้หัวใจของการเลือกตั้งที่เป็น winner takes all ผู้ชนะได้หมดไอเนี่ยในแง่ของความ intense ในการแข่งขันเนี่ยก็แตกต่างจากการขายสินค้าทั่วไปที่บอกว่าเออฉันอาจจะไม่ใช่ผู้นำตลาดนะแต่ฉันหา margin เล็กๆ ในตลาดหา niche market ของฉันเอง แล้วก็ฉันก็สามารถจะอยู่รอดและมีกำไรและเติบโตได้ ถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกตั้งเนี่ยคุณต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้น ไม่งั้นเนี่ยที่ผ่านมาที่คุณทำไปก็จะไม่ได้เลย ในแง่ของการแข่งขันเนี่ยผู้สมัครทุกคนนะครับจึงพยายามที่จะทุ่มเทเต็มที่กับเรื่อง 4 เรื่องนะฮะเรื่องที่ 1 คือเรื่องของความสร้างสรรค์ละงานครีเอทีฟยังเป็นหัวใจสำคัญมากๆของการที่จะดีไซน์แคมเปญว่าจะออกมาให้มันสนุกสร้างสรรค์หรือว่าสร้างความหวังให้กับคนอย่างไร ก้อนที่ 2 คือเรื่องของ science คือจริงๆแล้วแคมเปญการทำแคมเปญการเมืองเป็นงานที่เป็นวิทยาศาสตร์มากๆนะครับเรามักจะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับการทำโพลต่างๆ ว่าเออคนที่เป็นกลุ่มคนอายุเท่านี้เท่านี้จะมี preference นะครับ มีความคาดหวังในการพูดถึงประเด็นต่างๆ อย่างไรนะครับแต่ว่าจิ๊กซอว์ที่มักจะหายไปอ่ะคืองานที่เป็นวิทยาศาสตร์ในเชิงการสื่อสาร หรืออย่างเช่นแบบการดีไซน์ framework ในการสื่อสารของตัวเว็บไซต์ชัชชาติสิทธิพันธ์อย่างเงี้ย มันเกิดจากการตั้งคำถามว่าเนี่ยอินเทอร์เน็ตเปลี่ยนวิธีคิดของคนมาเกือบ 20 ปีแล้ว แต่เราตั้งคำถามมากขึ้นไปอีกอะว่าเราอินเทอร์เน็ตมันเปลี่ยนวิธีการที่เราคาดหวังในการนำเสนอหรือในการค้นหานโยบายที่ตอบโจทย์เราอย่างไรบ้างนะครับมันก็เลยกลายเป็น hypothesis ของงานสื่อสารนโยบายว่าประชาชนต้องการ policy platform ไม่ใช่ policy catalog มันน่าจะไม่ใช่ยุคที่เรามีบอกว่าเฮ้ยเรามี 20 นโยบายนะ คุณลองอ่านดูนะเอาแคตตาล็อกให้เขา แต่เราบอกว่าเนี่ยเรามี policy platform เรามีอยู่ 200 นโยบายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณด้านต่าง คุณลองมาค้นหาดูว่ามันมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณบ้าง เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีคำถาม เราจะมีคำตอบให้ อันเนี้ย คือมุมของงานวิทยาศาสตร์การสื่อสารเบื้องหลังที่มันอาจจะได้รับการพูดถึงน้อย ก้อนที่ 3 คือเรื่องเทคโนโลยี technological advantage ในการเลือกตั้งเนี่ยสำคัญมากทั้งในแง่ของการที่จะแบบว่าโอเคมีข้อมูลในการวิเคราะห์ใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณมีเทคโนโลยีในการเก็บข้อมูลที่ดีกว่า คุณมีเทคโนโลยีในการสื่อสารที่ดีกว่า คุณก็ได้รับปัจจัยบวกในการที่จะแบบว่าทำให้คุณมีโอกาสที่จะชนะมากขึ้นนะครับการลงทุนต่างๆ เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างเช่นแบบเนี่ยเราทำเว็บไซต์ เราทำแพลตฟอร์มเราเชื่อมระบบที่เป็นนโยบายรายเขตเข้าไปในเว็บไซต์เพื่อให้คุณสามารถค้นหาได้ว่าตัวเขตที่คุณอยู่เนี่ยมีนโยบายอะไรเกี่ยวข้องกับเขตคุณบ้าง มีจุดไหนที่เป็นปัญหาบ้างอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเอง เราก็จะไม่สามารถสื่อสารสิ่งนี้ได้ อันนี้คือเทคโนโลยีนะครับ แล้วใน 3 ก้อนนี้ตัวที่จะคอยประสาน 3 ตัวนี้ให้มันทำงานกันได้คืออะไร คือ strategy งานกลยุทธ์ก็คือก้อนที่ 4 ที่จะบอกว่าเนี่ยในแต่ละ 3 ด้านนี้ควรจะทำงานประสานกันอย่างไรเพื่องานแล้วควรจะเดินไปในทิศทางไหนในช่วงของการเลือกตั้ง เพื่อจะทำให้เรามีโอกาสชนะมากที่สุด
ถามปิดท้ายหน่อยนะเรื่องของศาสตร์ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำแนะนำไปสู่ corporate ต่างๆ ได้เหมือนกัน มันจะมีวิธีการหนึ่งที่เอาจริงทั้งนักการเมืองและองค์กรใหญ่ๆเนี่ยใช้อยู่ ก็คือว่าพอมันเป็นโลกออนไลน์เนี่ยมันก็เป็น two way communications สิ่งที่ตามมาคือเลี่ยงไม่ได้ว่าถูกวิจารณ์ แต่ว่าบางคนบางองค์กรเนี่ยทัวร์ลงเจอคนวิจารณ์หนัก ก็ใช้วิธีการหา I.O. ขึ้นมามาแก้ crisis ตรงนี้ปราบแนะนำยังไงครับ มันใช้ได้ผลจริง ๆ หรือเปล่าในโลกยุคนี้ครับกับการที่เรียกว่าเกิดแผลตรงไหนไล่ปิดตรงนั้นไปหมดเนี่ยครับ
เอาเรื่อง I.O. ก่อนนะ ถามว่าผลการเลือกตั้งเป็นแบบนี้ I.O. มีประสิทธิภาพอยู่ไหม ผมคิดว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะฮะในแง่ของทางสังคมเนี่ยผมเชื่อว่าคนมีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้นเกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติการ I.O. นะครับเขารู้ว่าอันเนี้ยเป็นบอทเป็นคอมพิวเตอร์เป็น fake account แล้วเขาก็จะรู้ว่าข้อมูลนี้ไม่น่าเชื่อถือเพราะอะไร ผมคิดว่าสังคมผ่านการเรียนรู้นะครับผ่านความผิดพลาดหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย พอสมควรนะครับประเด็นที่ 2 คือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มเองเขาก็มีวิธีการมากขึ้นในการที่จะช่วยลดนะครับประสิทธิภาพของ I.O. เนี่ยออกไปได้ ผมยกตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราเข้า Facebook เนี่ยเราถ่ายไปดูคอมเมนต์เนี่ย by default นะครับค่าตั้งต้นมาตรฐานคือเห็นอะไรที่มัน relevant กับเราใช่ไหมครับคือ most relevant comment เราก็จะเจอคอมเมนต์ของเพื่อนของเรา คอมเมนต์ของคนที่ตัวอัลกอริทึมเนี่ย verify ว่าเป็นคนจริงๆซะส่วนใหญ่ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าโดยคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาไม่ได้กดเข้าไปดู all comment เนี่ยก็จะไม่เห็น I.O. ที่มันถูกซ่อนอยู่ และในขณะเดียวกันการแบนให้เขา I.O. ใหม่ๆเนี่ยก็ทำได้เร็วขึ้น เรื่อยๆนะครับเพราะว่าอัลกอริทึมของ Facebook มันก็มีการเรียนรู้ที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ผมเชื่อว่าในแง่ของการจ่ายเงินเพื่อทำระบบ I.O. ขึ้นมาเนี่ยถ้ามองให้คุ้มค่าทั้งในแง่จากเอกชนหรือภาครัฐเนี่ยผมว่าต้องตั้งคำถามกับเรื่องนี้แล้วว่ามีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่านะครับ ยิ่งถ้าสมมติว่า product ของเราดีแล้วเราโปร่งใสตั้งแต่ต้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่มีความจำเป็นเลยถูกไหมครับเราสามารถที่จะสื่อสารชี้แจงหรือจัดการเกี่ยวกับเรื่อง misinformation เนี่ยได้ด้วยตัวเราเอง ทีนี้เนี่ยพอมาในแง่ของธุรกิจเนาะผมคิดว่าในด้านหนึ่งนะเราเริ่มเห็นว่าภาคเอกชนเนี่ยเริ่มพยายามค้นหา share value หรือชุดคุณค่าที่สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย เราเห็นโฆษณาโดบที่ทำเรื่องทรงผม จริงๆในต่างประเทศเนี่ยเริ่มมีเยอะมากแล้วว่ามี case study หลายอย่างเยอะมากแล้วที่เขาเอามา บางคนอาจจะบอกว่ามาผูกกับอุดมการณ์ทางการเมืองใช่ไหมเอาแบรนด์ของตัวเองผูกกับอุดมการณ์ทางการเมือง แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองให้ลึกไปกว่านั้นเนี่ยมันคือการเอา สินค้าและบริการของตนเอง เอาภาพลักษณ์ของบริษัทเนี่ยไปผูกกับชุดคุณค่าบางอย่างที่ประชาชนยึดถือ ถ้าเกิดว่ามีสินค้า 2 อย่างเหมือนกันเด๊ะเลย แต่ว่าสินค้าชิ้นนี้เจ้าของอ่ะมีความเชื่อบางอย่างทางสังคมอ่ะเกี่ยวข้องกับเขา ฉันอยากสนับสนุนสินค้าตัวเนี้ยไม่ได้อยากสนับสนุนสินค้าที่แบบว่าแม้ว่าจะเหมือนกันทุกอย่างเลย ในทางการเมืองเนี่ยมันทำให้เราเรียนรู้ว่าสินค้าใด ๆ ก็ตามเนี่ยสามารถที่จะแบบว่ามีมิติทางสังคมเนี่ยได้นะครับผมคิดว่าเราเห็นปรากฏการณ์สิ่งนี้เยอะขึ้นนะครับ มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ ตัว keyword มันคือตัวนี้นะ corporate activism เนี่ยเยอะมากนะครับ มันกำลังเป็นสิ่งที่เริ่มเห็นนะครับชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแม้กระทั่งภาคเอกชนเนี่ยถ้าอยากให้ประเทศมีทิศทางกว่านี้ก็ต้องมาช่วยกัน ก็ต้องมาช่วยกับภาคประชาชนในการที่จะมองว่าสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำนะครับ
นี่คือปราบ เลาหะโรจนพันธุ์นะครับหนึ่งในทีมงานที่ช่วยอาจารย์ชัชชาติในการเป็นที่ปรึกษาในการสื่อสารนะครับแต่ว่าเราไม่ได้คุยแค่เฉพาะเรื่องของอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับเราคุยกันถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์แห่งการสื่อสาร ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะทำงานในโลกการตลาดนะครับค้าขายสินค้าหรือว่าโลกการเมืองก็ตาม ทั้งหมดนี้คือความรู้เพื่อวันพรุ่งนี้ TOMORROW Knowledge กับเอ็มนพจักรอัตนนท์สวัสดีครับ
Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้